สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อสินนะครับ หลังเต่านะครับ เหรียญหลวงพ่อสินหลังเต่า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับสี่สิบหกนะครับ เป็นปีที่ลึกนะครับเป็นเหรียญกฐินนะครับ เป็นเหรียญกฐิน วัดละหารใหญ่นะครับ พระครู สุภัทธาจารย์คุณนะครับ หรือหลวงพ่อสินนะครับ ออกวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับ สองห้าสี่หกนะครับ ที่วัดละหารใหญ่นะครับเป็นเหรียญหลังเต่านะครับ เหรียญหลวงพ่อสินนี่หลังเต่าจะแพงนะครับ หลังเต่าจะแพงมากเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับหลวงพ่อสินนี่ต้องดูเหรียญรุ่นนี้ต้องดูที่ ดวงตานะครับเส้นในดวงตามันจะมี เส้นคมๆอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ ดวงตาของหลวงพ่อสินจะเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ลึกๆคมๆนะครับนะ เป็นวงๆนะครับนะ ตาหลวงพ่อสินจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ นะครับ ตาหลวงพ่อสิน เป็นวงนะครับ อะไรรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊ เนี่ย แต่ให้ดูความสวยของดวงตาก่อนนะครับนะ มีเส้นโค้งแล้วก็มีดวงกลมๆนะครับ ตามพื้นเหรียญตามซอกคอนะครับ เรานำเอาความสวยของเหรียญมาให้ชมนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญจะตึงๆแบบนี้นะครับนี่ นี่ ด้านบนพื้นเหรียญนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ พระครูสุภัทธาจารย์คุณนะครับนี่ หรือหลวงพ่อสินนะครับนี่ นี่ นี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับนี่ ฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้นะ แล้วก็จะมีโค้ด ในโค้ดในโค้ดที่ต่อก็จะมีเส้นขีดขีดสามขีดนะครับเส้นข้างในก็จะมีอีกนะครับเส้นขีดขีดนะครับ จะมีลักษณะขีดขีดข้างในตัวโค้ดนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของโค้ดหลวงพ่อเลยนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเลย อืม นี่ ตะแคงตะแคงให้ดูอีกทีจะเป็นเป็นเส้นขีดขีดแท่งๆนะครับเนี่ย กล้องรุ่นนี้ของผมมันซูมไม่ถึงนะครับ พลิกด้านหลังมาก็จะเป็นยันห้านะครับยันจะเป็น ยันจะเป็นยุบลงนะครับไม่ใช่เป็นยันนูนขึ้นนะครับยันจะเป็นยันยุบลง ตัวหนังสือก็จะยุบลงเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นตัวหนังสือยุบลงนะครับ และตัวยันเป็นยุบลงแบบนี้นะครับ นี่ ยี่สิบหกตุลานะครับสี่หกนะครับจังหวัดระยองนะครับฟอนต์ตัวหนังสือจะยุบลงลึกๆแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือ ดูรายละเอียดนะครับ จะตึงแบบนี้นะครับนี่ นี่ แต่ก็สวยนะครับอ่าเดี๋ยวนี้จัดว่าสวย พลิกมาดูขอบข้างขอบตัดบ้างขอบตัดก็จะเป็นขอบตัดแบบนี้นะครับนี่ ตัดขาดครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ตัดขาดแบบครึ่งหนึ่งจะจะเห็นเป็นรอยตัดอยู่นะครับเนี่ยตัดแบบขาดครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ขอบตัดปกตินะครับเนี่ยตัดแบบครึ่งหนึ่ง ลักษณะขอบตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ จัดว่าเป็นอีกรุ่นที่นักสะสมตามหากันนะครับ เป็นหลวงพ่อสินนะครับ ปี สี่หกนะครับสวัสดีครับผม